อ่าครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับวันนี้กับสิพาพี่น้องเบิ้งควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่น้ำนะครับบ้านหนองกรุงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเพิ่นก็จะมีควายนะครับแม่สาวสองสาวนะครับสาวน้อยกับสาวใหญ่นะครับมาเปิดให้อ่าพี่น้องได้ฟังกันนะครับเพราะว่า เอฟ ซี มันขอมานะครับอ่าวันนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ้งควายงามของพี่น้ำเพื่อเก่าครับสวัสดีครับพี่น้ำครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มีควายสาวมาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะ
จ้า
มีสาวใหญ่กับสาวน้อยเนาะพี่เนาะ
จ้า
เอาให้พี่น้องเบิ่งสาวใหญ่นี่ก่อนแม่นี่นี่มีซื้อป่ะครับนี่
มีชื่อจ้า ชื่อนางแต้มจ้า
นางนางแต้มนะครับแม่แต้มเนาะลูกไหนด้วยครับนี่มีลูกแล้วบ่
จ้า มีแล้วจ้าลูก
อืมลูกแรก
ลูกแรกจ้าขายไปแล้ว
ลูกแรก แบ่งไปแล้ว ลูกแรกแบ่งไปแล้วเนาะ
จ้า จ้า
แม่แม่แต้มมันป่ะครับ
แม่แต้มจ้า
แม่แต้มนะครับนี่ท้องท้องนี่ว่างป่ะครับนี่
ท้องว่างจ้า
ท้องว่างพร้อมผสมเนาะ
จ้า สมพร้อมหาคู่
คือท้องสองก็คือให้พี่น้องไปเอาไปพัฒนาเอาเลย
จ้า
แม่แต้มนะครับ สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสี่สิบสามจ้า
ร้อยสี่สิบสามสูงใหญ่เลยนะครับเนาะเชื่อสายมากเลยพี่
เป็นลูกสาวของเพชรอนันต์จ้า
ลูกสาวเพชรอนันต์
จ้า
อืมเอาให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาก่อนนะครับแม่แต้มนะครับอ่าตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับนี่อัตลักษณ์ชัดเจนเลยปากคาบแก้วมีนะครับอ่าเบิ่งอ่องคอนะครับสามอ่องผูกโบนะครับโอกเผาใหญ่เลยนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ แม่นี่ ลูกแรกแบ่งไปแล้วเนาะพี่เนาะ
จ้า ลูกแรกแบ่งไปแล้ว
แบ่งไปแล้วโอ้เบิ่งพี่น้องครับสูงร้อยสี่สิบสามป่ะพี่
จ้า สูงร้อยสี่สิบสาม
สูงร้อยสี่สิบสามสูงใหญ่เลยครับสำหรับแม่นี่นะครับนี่เอาพี่น้องเบิ่งข้างหลังกันบั้นท้ายกันนะครับ บั้นท้ายมนงามดีบั้นท้ายใหญ่นะครับโครงสร้างดีครับแม่นี่โครงสร้างดีเลยครับสูงร้อยสี่สิบสามมี อัตลักษณ์เด่นชัดเจนครับเพราะว่าจะเป็นหน้าตานะครับเขาใหญ่ดีนะครับ นี่ครับตัวประคอข้อประเข็งนี่ครับเอาเบิ้งมุมนี่กันนะครับโอ้แม่นี่นี่ ร้อยสี่สิบสามลูกแรกลูกสองทองว่างคือเอาพอดีๆมาใส่เนาะพี่เนาะ
จ้าพ่อในดวงใจพ่อลูกในดวงใจ
พร้อมขึ้นขึ้นจักขึ้นจักเทียบไปไหนพี่
จ้า
ยังไม่ได้ขึ้นหรือเปล่าหรือว่างเนี่ยขึ้น
ยังจ้ะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลยเนาะ
จ้า
อืม อ๋อขึ้นเป็นสัตว์นึงแล้ว
จ้าทับพอทำ
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ใส่เฮีย
จ้า
คือให้พี่น้องเอาไปคือเลือกพอใส่เลย
จ้า
เอาครับพี่น้องครับนี่แม่แต้มนะครับสูงร้อยสี่สิบสามนะครับลูกแรกเพิ่นแบ่งไปแล้วนะครับลูกสองทองว่างอยู่นะครับหน้าตาดีอัตลักษณ์เด่นเลยนะครับเขาใหญ่นะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับพี่น้องเบิ่งตัวจริงกันได้ครับแข้งขาใหญ่เลยครับพี่น้องครับ อ่ะผู้ใดสนใจแม่แต้มนี่เปิดไลน์ได้พี่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้า
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะพี่เนาะ
จ้า
ต่อรองราคาได้คือเรา
ได้จ้า
ต่อรองราคาได้แล้วก็มีรถบริการรับส่งให้
จ้า
ใกล้ๆกับส่งให้ฟรีคือเก่าเนาะพี่เนาะ
จ้า
เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมดิพี่
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สี่แปดสาม
ครับ
สี่สี่หนึ่งแปด
ของพี่น้ำบ้านหนองกรุงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเอาเพิ่นเปิดแม่สาวใหญ่ก้อนให้พี่น้องเมืองก้อนนะครับแม่แต้มนะครับอ่าสูงร้อยสี่สิบสามนะครับลูกแรกแบ่งไปแล้วนะครับเพิ่นว่าเป็นลูกของอ่าเพชรอันนั้นบ่
นั่นจ้ะ
อืมเพชรอันนั้นนะครับนี่ เอาให้พี่น้องเบิ้งนมเหมือนก้อนเบิ้งนมเหมือนก้อนครับมีการผ่านการดูดมาแล้วนะพี่เนาะ
จ้า จ้า
เนี่ยซีซีเต้าเนาะ
จ้า
นมซีเต้านะครับพุ่มหางยาว
จ้า
ลงมาเลยขาพุ่มหางไงเลยนะครับอ่ะพี่น้องเบิ้งนี่ครับโอ้บันไทยมนงามบักไงเลยครับพี่น้องโค้งสร้างดีแม่นี่
แข้งขาใหญ่
นี่ครับแข้งขาไงมาเบิ้งตัวจริงกันได้ครับนี่ลำตัวยาวนะครับ
อกบักพร้าวใหญ่
นี่ครับ อู้สมส่วนทุกอย่างครับแม่นี่เปิดไปที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะพี่เนาะ
จ้า
ต่อรองราคาได้อะไรก็จะมีอ่าสาวน้อยตัวหนึ่งมาเปิดให้พี่น้องกันจะเอาไปไว้ก่อนป่ะครับหรือว่าไง
จ้าจ้า เอาผูกไว้หมองนี่แหละ
เอาผูกไว้ก่อนไงนะพี่เนาะเอาเก็บให้พี่ให้พี่
เอามา
หน้าเพิ่นเอาแม่แต้มไปผูกไว้ก่อนนะครับแล้วสิพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับสาวน้อยหน้าตาดีครับมื่อนี้ เอฟ ซี เพิ่นขอมานะครับนี่โอ้แข้งขาบางไงเลยครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาแม่แต้มเก็บไปก่อนแล้วสิมาสอบถามนี่ครับสาวน้อยนี่หน้าตาดีนี่เพิ่นสิได้มาสอบถามกันให้เดี๋ยวสักครู่นึงครับพี่น้องมาเบิ้งต่อเนื่องกันต่อนะครับสำหรับสาวน้อยตัวนี้นะครับนี่เป็นพี่น้องกันบ่หรือว่าไงเป็น
จ้า เป็นน้องกับเอื้อยจ้า
เป็นน้องกับเอื้อยกันบ่พี่
จ้า
อืมเป็นน้องกับเอื้อยกัน
จ้า เป็นแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
เชื่อ อ๋อแม่เดียวกันก็คืออันนี้พ่อใดครับนี่
อันนี้เป็นลูกของดาวซีพีจ้า
ดาวซีพี
จ้า
มีมีมีใบมีอย่างไรวะ
เป็นน้ำเชื่อกรมปศุสัตว์จ้า
อ๋อน้ำเชื่อกรมปศุสัตว์เนาะพี่เนาะ
จ้า
โอ้หน้าตาดีและสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกจ้า
ร้อยยี่สิบเจ็ด
จ้า
มีมีซื้อป่ะครับ
มีชื่อจ้า ชื่อไม้จ้าน้องไม้
น้องไม้
จ้า
อายุเท่าไหร่ครับพี่
อายุสิบสามเดือน
สิบสามเดือนนะครับน้องไม้อายุสิบสามเดือนอ่าลูกของดาวซีพีน้ำเชื่อจากกรมบริษัทเนาะพี่เนาะ
จ้า
เอาให้เพิ่งทองเพิ่งหน้าตาอัตลักษณ์เด่นเลยนะครับเนี่ย
เบิ่ง อัตลักษณ์
อัตลักษณ์เด่นหน้าตาชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนอ่องคอสามอ่องผูกโบอกเผาใหญ่นะครับเบิ้งแข้งหนาขาหนาเล็บมนงามดีแข้งใหญ่เลยครับพี่น้องครับตัวจริงแข้งใหญ่เลยครับนี่สาวน้อยนะครับแข้งใหญ่มาเบิ้งกันได้ครับนี่พี่พี่นาเพิ่นเอามาฝากแล้วสำหรับ
จ้า
เอฟ ซี ที่ว่าอาจจะได้แม่สาวนะครับที่ว่าอ่าอัตลักษณ์เด่นชัดเจนแข้งขาใหญ่นะพี่เนาะ
จ้า
ขวัญจับดีพ่อมาพี่
จ้า
ขวัญจับดีขวัญตกสวงนะครับสองขวัญหามเงินหาทองมีให้เห็นนะครับ
จ้า
อ่าเบิ้งบ้านท้ายกันบ้านท้ายสวยกกหางใหญ่นะครับโอ้กกหางใหญ่ดีเลยนะครับผมหางยาวใหญ่ลงมาเลยขานะครับนี่ น้องน้องไม้นะพี่เนาะ
จ้า น้องไม้จ้ะ
ขวัญตกสองทั้งสองฟังครับพี่เป็นสีดอกเหล้านะพี่
จ้า
อืมหน้าตาสวยงามครับอัตลักษณ์เด่นชัดเจนนี่ครับโอ้สวยสวยครับน้องไม้เฮาสวยเลยนะครับอัตลักษณ์เด่นเลยจะเปิดไลฟ์ไหมพี่
หกหมื่นเจ็ดพันจ้า
หกหมื่นเจ็ดพัน
จ้า
ต่อรองต่อรองราคาได้คือเก่านะพี่เนาะ
จ้า คือเก่า
ต่อรองราคาได้ต่อกันง่ายแล้วก็มีบริการส่งนะครับอยู่ไกลก็ส่งให้ฟรีนะครับอยู่ไกลก็คุยกันก่อนนะพี่เนาะ
จ้า จ้า
มือนี้นะครับพี่นาเพิ่นเอานะครับสาวใหญ่กับสาวน้อยนะครับผู้ใดที่ว่ามักนี่ครับใหญ่ๆนะครับโครงสร้างใหญ่ๆน้องแม่แต้มนะครับพร้อมที่จะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์คือลูก ท้องสองยังว่างนะพี่เนาะ
จ้า
พร้อมที่จะเอาเลือกพอใส่เลยสำหรับแม่แต้มนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้นะครับนี่ครับราคาน้องไม้นะครับอ่าเป็นแม่เดียวกันแต่ว่าคนละพอคืออันนี้เป็น ลูกของดาวซีพี
จ้า
นะครับน้ำเชื่อจากกลมเนาะพี่เนาะ
จ้า
อ่าหน้าตาดีหกหมื่นเท่าไหร่ครับพี่
หกหมื่นเจ็ดพันจ้า
หกหมื่นเจ็ดพันต่อรองราคาได้ทุกตัวนะพี่เนาะ
จ้า
เอาผู้ใดสนใจก็บอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงพี่
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สี่แปดสามสี่สี่หนึ่งแปด
ครับ ของพี่น้ำบ้านหนองกรุงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับเปิดควายแม่สาวสองตัวครับเมื่อนี้ครับผู้ใดที่ว่าโครงสร้างใหญ่พร้อมที่จะพัฒนาสายพันธุ์กันเลยกับแม่แต้มนะครับแล้วก็ผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับสาวน้อยนะครับอายุสิบสามเดือนนะพี่เนาะ
จ้า
สิบสามเดือนหน้าตาดีอัตลักษณ์เด่นแข้งขาใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับโครงสร้างดีเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนากะหกหมื่นเจ็ดนะครับต่อรองราคาได้ราคาดีนะครับควายงามราคาดีมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่านะครับของคอควายของพี่น้ำนะครับอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับขันมีควายงามราคาดีกันสิพาพี่น้องมาเบิ่งมารับชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ